องค์ตัวเจ้าคืออะไร อะไรคือองค์ตัวเจ้า องค์ตัวเจ้ามีที่มาอย่างไร มาทำความรู้จักกับองค์ตัวเจ้ากัน เช่นเคยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ คำว่าองค์ตัวเจ้านี้มาจากภาษาอาหรับิกของคำว่า กุนฮีซัต แปลออกมาตามตัวก็คือ กุนแปลว่าองค์ ฮีแปลว่าตัว ซาตแปลว่าเจ้า รวมทั้งสามคำเข้าด้วยกัน จึงแปลออกมาว่า องค์ตัวเจ้า กุนฮีซัต หรือองค์ตัวเจ้านี้ ในทางศาสนาอิสลามและศาสนาคริสต์มีความเชื่อที่เหมือนกัน คือบรรดาพระศาสดานั้น มีหลายท่านที่ได้ขึ้นไปบนฟ้า เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้า และได้นำบัญญัติต่างๆ ลงมาให้เหล่าบรรดาสาวก ได้นำไปปฏิบัติตามห้ามตามใช้ เมื่อท่านศาสดาได้กลับลงมาบนโลกมนุษย์ บรรดาสาวกทั้งหลาย ได้ถามท่านศาสดาว่าท่านได้เดินทางขึ้นไปบนฟากฟ้า เพื่อเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้านั้น ท่านได้เห็นหรือไม่ว่าพระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นอย่างไร บรรดาศาสดาที่ได้ขึ้นไปบนฟ้า ได้ตอบกับสาวกว่า กุนฮีซาตท่านได้พูดไว้เพียงเท่านี้ แล้วท่านก็ก้มหน้าเงียบไป และไม่ได้พูดอะไรอีกเลย ด้วยความสงสัยของบรรดาสาวกทั้งหลาย ก็ไม่ละความพยายาม ก็ยังคงถามเรื่องราวต่างๆในระหว่างเดินทาง ท่านศาสดาได้เล่าให้บรรดาสาวกทราบถึงเรื่องราวตั้งแต่การเดินทางครั้งแรกจนกลับมายังโลก ซึ่งเรื่องนี้มีบันทึกไว้ของเหล่าบรรดาสาวกที่ใกล้ชิดอย่างมากมาย ท้องฟ้าชั้นที่หนึ่งได้พบอะไร ชั้นที่สอง ชั้นที่สาม ชั้นที่สี่ ชั้นที่ห้า และชั้นที่หกที่เจ็ด แต่ละชั้นได้พบอะไรมาบ้าง มีจดบันทึกไว้อย่างละเอียด พร้อมหลักฐานต่างๆ ผู้บรรยายไม่สามารถนำมาเล่าในคลิปนี้ได้ เพราะจะยาวเกินไป คลิปนี้เป็นเพียงทำความเข้าใจในคำว่าองค์ตัวเจ้าหรือกุนฮีซาตนี้เท่านั้น การขึ้นไปบนท้องฟ้าของบรรดาเหล่าท่านศาสดานั้น ถ้าหากนำความรู้ทางด้านจิตมาจับก็ไม่ใช่เรื่องที่จะเป็นไปไม่ได้ สำหรับคนทั่วไปที่ไม่ได้ศึกษาเรื่องความเร้นลับของจิต ก็จะไม่มีความเชื่อในเรื่องเหล่านี้ แต่บรรดาผู้เดินสายทางของจิตวิญญาณแล้ว ตัวอย่างเช่นบรรดาครูผู้สำเร็จ พวกเขาเหล่านี้ได้เดินทางไปท่องเที่ยวทั่วจักรวาลมาแล้ว ดังนั้นยิ่งเป็นท่านศาสดาทั้งหลาย ยิ่งสามารถขึ้นไปได้ไกลยิ่งกว่าอีก การบำเพ็ญภาวนานั้น เมื่อถึงจุดขั้นสูงสุดเขาเรียกว่าการถอดกายทิพย์ ถอดได้ทั้งกายเนื้อและกายวิญญาณอย่างที่เขาเรียกกันว่าขึ้นฟ้าทั้งร่างและวิญญาณเป็นเรื่องธรรมดาสำหรับพวกเขาเหล่านั้น ผู้บรรยายได้เคยลงคลิปเรื่องการถอดจิตไว้หลายคลิปท่านผู้ชมอาจย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้ได้ วกกลับมาถึงเรื่องราวขององค์ตัวเจ้าหรือกุนฮีซาตคำว่าซาตในความหมายของภาษาอาหรับิกนั้น ไม่สามารถนำสรรพสิ่งใดในโลกมาเปรียบเทียบได้เพราะซาตนี้นั้น เป็นทุกสรรพสิ่งทุกมวลสรรพสิ่งก็คือซาตซาตนั้นอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ทั้งหมดคือไม่เป็นทุกสิ่ง และเป็นได้ทุกสิ่งในตัวเดียวกัน ชนิดไม่รวมและไม่แยก ตัวอย่างเช่นอากาศ รู้ว่านี่คืออากาศแต่มองไม่เห็นรู้ว่าเป็นลมแต่มองไม่เห็นทั้งสองนี้รู้ว่ามีแต่จับต้องไม่ได้อากาศมีอยู่ทั่วไป ลมก็มีอยู่ทั่วไป ทั้งที่เราจับต้องได้เหมือนไม่รู้สึกว่าจับต้องได้ ทั้งที่อยู่ติดไปกับทุกอนูของตัวเราทั้งภายนอกและภายใน แม้แต่รูขุมขนเส้นเลือดก็มีลมอากาศอยู่ และนี่ก็เป็นความหมายของคำว่าซาตเพียงคำเดียว คำว่าฮีแปลว่าออกมาคือตัว ตัวตนที่ถูกซ่อนอยู่ภายในอีกทีหนึ่ง หากไม่มีตัวตนนี้แล้วจะไม่สามารถประกอบออกมาเป็นตัวเป็นร่าง สิ่งทั้งหลายที่มองเห็นและมองไม่เห็น มีตัวตนทั้งสิ้น คำว่ากุลที่แปลว่าองค์ ที่นำมารวมตัวกันแล้วถึงจะเห็นเป็นตัวตนของสรรพสิ่ง เข้าใจเรื่องราวเหล่านี้จึงจำเป็นจะต้องใช้ความคิดสติปัญญาแยกแยะออกมาให้ได้ทั้งสามส่วน รวมกันได้ทั้งสามส่วนจึงจะเข้าใจได้ รู้ในขั้นสูงสุดนั้นจะต้องผ่านความรู้ในมิติของแต่ละชั้นฟ้า ไปถึงชั้นมิติของจักรวาลและมิติของเอกภพ ซึ่งมีถึง 70,000 ชั้น นอกก็มี 70,000 ชั้น ในก็มีอีก 70,000 ชั้น 10,000 ชั้นมิตินี้ไม่มีผู้ใดสามารถจะรู้ได้ มนุษย์นั้นจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อ เขาจะให้รู้เขานั้นก็คือ องค์ตัวเจ้านั่นเอง สิ่งที่องค์ตัวเจ้านั้นใคร่จะให้รู้ได้บางส่วนก็คือ ที ยังไม่มีเอกภพและจักรวาลกาแล็กซี่โลกมนุษย์ ในห้วงของเอกภพมีแต่ความมืดมิดไม่สิ่งใดเลยที่จะบังเกิดขึ้นมา แล้วได้เกิดมีเอกภพจักรวาลกาแล็กซี่โลกเหล่านี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรถ้ามนุษย์ตอบว่าเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติดังนี้จะต้องมีผู้คัดค้านขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยว่า ธรรมชาติอะไรถึงได้สร้างสิ่งที่สลับซับซ้อนได้ถึงขนาดนี้ ทุกอย่างถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระบบระเบียบสมดุลกันทุกประการเกินกว่าสติปัญญา ของมนุษย์จะจินตนาการได้ที่เช่นสสารอณูหนึ่ง ตัวแรกนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ในเมื่อเดิมมันไม่มี หรือมวลสารครั้งแรกจะทำให้เกิดการรวมตัวกันเป็นก้อน จนเกิดเป็นดวงอาทิตย์ดาวเคราะห์ดวงดาวต่างๆจึงนำมาเข้าหลักทางศาสนาที่กล่าวว่า เดิมยังไม่แจ้ง นี่แต่ยังไม่แจ้ง แต่ต่อมาใครจะแจ้งให้มนุษย์รู้ว่ามี และการแจ้งองค์ครั้งแรกนั้นก็คือการแจ้งสรรพสิ่งที่บังเกิดขึ้นมาให้มนุษย์ได้รู้ได้เห็น ว่าที่เจ้า เห็นว่า ไม่มีนั้นแท้จริงมันมี ที่ว่าไม่มีนั้นเจ้านั้นไม่เห็นเองต่างหาก การที่มนุษย์ได้รู้ได้เห็นนั้น ก็เกิดขึ้นเป็นขั้นเป็นตอนจนมนุษย์สามารถรู้จักพระองค์ได้ ด้วยพระองค์ให้รู้จักและทั้งหมดทั้งปวงก็ชี้ลงมาในตัวมนุษย์ทั้งสิ้น ดังนั้นตัวร่างมนุษย์พอได้ศึกษาล้วงลึกเข้าไปแล้ว มนุษย์ก็ไม่ต่างอะไรเลยกับเอกภพ จักรวาลกาแล็กซี่โลกเป็นอันเดียวกันธาตุเดียวกันส่วนประกอบเดียวกันไม่ผิดเพี้ยนเลย ส่วนพึ่งพาอาศัยกันทุกส่วนรวมตัวกัน ทุกอย่างแจ้งไว้เสร็จสรรพแล้ว อยู่กับตัวมนุษย์ว่าจะศึกษาหาความรู้ให้รู้จักตัวเองหรือไม่เท่านั้น เมื่อรู้จักตัวเองจึงรู้จักเจ้า เมื่อรู้จักเจ้า ก็รู้จักองค์ตัวเจ้ารู้จักกุนฮีซัต เมื่อรู้จักเจ้าก็รู้จักจิตวิญญาณ เมื่อรู้จักจิตวิญญาณก็รู้จักที่มาที่ไป มาจากไหนก็กลับไปที่นั่นไปที่เดิมมนุษย์นั้นถูกกำเนิดมาไม่ได้อย่างไร้จุดหมาย จากเด็กเป็นหนุ่มจากหนุ่มแล้วแก่จากแก่แล้วตายเพียงเท่านี้ จิตวิญญาณของบรรดามนุษย์ และสรรพสิ่งไม่ได้ดับสูญไปด้วย ยังคงไปรวมอยู่ณสถานที่แห่งหนึ่งที่เป็นที่พำนัก ที่ถาวร สถานที่หนึ่ง ที่เก็บสต็อกแบบแปลนจะประกอบขึ้นมาใหม่เมื่อไหร่ก็ได้มนุษย์พยายามจะหนีในสิ่งที่ไม่รู้ได้อย่างไร มีสิ่งที่มนุษย์ไม่รู้อีกมากมาย และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวแบบย่นย่อในเรื่องของคำว่าองค์ตัวเจ้าที่มนุษย์จะต้องค้นหาให้จนได้ เป็นการตอบคำถามที่เพื่อนถามมาหลังไมค์สำหรับเรื่องราวขององค์ตัวเจ้านี้และนี่ก็เป็นเพียงเกร็ดเล็กๆน้อยๆเท่านั้นรายละเอียดลึกซึ้งกว่านี้ยังมีอีกมาก ซึ่งมีทั้งหลักการและหลักฐานการบันทึกเรื่องราวต่างๆจนคนรุ่นหลังได้เรียนรู้ได้ศึกษาโดยใช้สติปัญญาความคิดแยกแยะหาเหตุผลความเชื่อสำหรับตัวเองไม่มีใครถูกและไม่มีใครผิดเป็นความเชื่อของแต่ละบุคคลจะเป็นความพอใจหรือ ความชอบก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละคน แต่ที่แน่ๆความรู้เรื่องเกี่ยวกับจิตวิญญาณนี้ เมื่อได้ศึกษาไปเรื่อยๆลึกซึ้งขึ้น จิตวิญญาณก็เปรียบเสมือนสนามแม่เหล็กที่จะคอยดึงและดูดสิ่งที่มนุษย์ต้องการต่างๆเข้ามาหรือผลักดันออกไป ด้วยจิตของมนุษย์ทั้งสิ้น ดังที่กล่าวมาข้างต้นว่า มนุษย์นั้นและจักรวาลโลกนี้อันเดียวกัน ไม่รวมไม่แยกอยู่ที่มนุษย์รู้จักกับมันแค่ไหนอย่างไรเท่านั้น บทความนี้ก็เป็นบทความตอบคำถามเรื่ององค์ตัวเจ้าว่าคืออะไร อาจได้คำตอบไปได้ในบางส่วนแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ